แต่ว่าจริงๆ Gaussian elimination มันไม่ได้ทำอะไรนอกไปจากการคูณเมทริกซ์อะเราเลือกคูณด้วยด้วย elementary operation ตรงตรงตรงไป ได้ผลลัพธ์เป็นข้างนั้นนะด้านนั้น เราจะเรียกว่า U เพราะว่าเป็น upper triangular ด้านขวาเราเรียกว่า A เดี๋ยวเราจะทำ L U decomposition เราจะเขียนเมทริกซ์ A ให้กลายเป็นผลคูณของเมทริกซ์สองอัน ตัวหนึ่งชื่อชื่อว่า L อีกตัวหนึ่งชื่อว่า U U ย่อมาจาก upper triangular L ย่อมาจาก lower triangular อ่า ทีนี้เราเราจะเขียนยังไง
ด้านด้านของ
อะไรนะ
ของใหม่เลย
ได้เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกสิบรอบเลย เราจะเรียกตัวนี้ว่า U เลยเรียกตัวนี้ว่า A ใช่ไหม U ย่อมาจาก upper เดี๋ยวเราจะเขียน เราจะเราจะทำอย่างนี้ครับ เราจะทำเขาเรียกว่า L U decomposition decomposition เนี่ย มันคือการแยก คือคือคุณนึกถึงการแยกตัวประกอบก็ได้ เราแยกตัวประกอบเป็นใช่ป่ะหกเท่ากับสามคูณสองใช่ไหมอันนี้เราไม่ได้แยกตัวประกอบแล้ว เราแยกตัวประกอบเมทริกซ์เราจะอธิบายเมทริกซ์ A ให้เป็นการคูณกันของเมทริกซ์ตัวย่อยๆ ที่มันมันน่ารัก มันน่ารัก น่ารักตรงไหนวะ เออ แต่ว่ามันน่ารักอยู่ อันนึงเป็น L U เนี่ย ก็คือย่อมาจาก upper triangular เดาได้ไหม L ย่อมาจากอะไร ก็เป็น lower triangular เพราะฉะนั้นเราจะพยายามเขียน A ให้อยู่ในรูปของผลคูณของเมทริกซ์สองอันนะครับ คือมันจะหน้าตาประมาณนี้ แต่ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้ว จริงๆก็เกินครึ่งแล้วนะ ก็คือตัวหนึ่งจะจะเป็น U ที่มันจะแบบมีมีตรงนี้ และตรงนี้เป็นศูนย์ ส่วนส่วน L จะหน้าตาเป็นไง มันก็ต้องประมาณนี้ แล้วนี่เป็นศูนย์ นี่ L U โอเค เราได้ U มาแล้ว แต่ยังไม่ได้ L โอเคไหมฮะ L จะมาจากไหนอะเราต้องเก็บกวาดไอ้ซากเนี่ย เห็นไหมฮะ เราต้องเอาต้องเอาข้างนี้ให้มันล่มสลายไปก่อน เพราะตอนนี้มันคูณกับ A อยู่ข้างซ้าย เราต้องการจะให้มันไปไปคูณกับ U แทน เนาะ อ่า โอเค แต่พอพอเห็นแผนเรายัง ทีนี้เมทริกซ์ที่มันเป็น upper triangular กับ lower triangular เนี่ย มันมีความเท่ของมันอย่างหนึ่ง หลายอย่างเลยนะ อย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราจะได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวพอถึงตัวนั้นผมจะพูดอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่าทำไมเมทริกซ์ที่เป็นแบบ triangular matrix มันถึงแบบมีความดีงาม มันช่วยอะไรเราบ้าง เวลาแก้สมการใช่ป่ะ เวลาคุณแก้สมการถ้าเมทริกซ์คุณเป็น upper triangular หรือ lower triangular แม่งแก้ง่ายจัดเลย แทนค่าปุ๊บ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 คุณแก้สมการได้ในใน O n square ถ้าเมทริกซ์เป็น n คูณ n เพราะปกติคุณคำนวณ Gaussian elimination อ่ะมัน n กำลังสามใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณมีเมทริกซ์ที่เป็น upper triangular กับ lower triangular มัน easy นะแต่ว่าคุณจะสร้าง upper triangular lower triangular matrix มายังไงเนาะถ้าใช้ operation เดียวกับเราเนี่ยก็คือเราก็เสีย O N กำลังสามไปในการทำ L U decomposition อยู่ดีนะครับอันกองมันไม่ได้เร็วสุดท้ายมันไม่ได้เร็วขึ้นนะมันเร็วขึ้นในหลายมุมอ่ะโอเคอันนี้ก่อน อ่ะโอเคทีนี้เรา เราทำอะไรต่อ นะฮะ ผมอยากจะผมอยากจะได้อย่างนี้เนาะ ถ้าเรามาดูรูปนี้ มาดูแผนเราก่อน ผมผมจะผมจะเปลี่ยนสไตล์การสอนนิดนึงอ่ะอันนี้เป็น U ใช่ไหม แล้วก็มี E หนึ่ง สอง E หนึ่ง สาม E สอง สามใช่ไหม เราไม่อยากได้อันนี้เราอยากได้ A เท่ากับ L คูณกับ U ทำไงครับ L มันควรจะมาจากไหน ผมอยากได้ A เปล่าๆใช่ป่ะ อยากได้ A เปล่าๆ แต่ A เปล่าๆอ่ะ เราจะเอา A เปล่าๆกลับมาจากไอ้ก้อนนี้ได้ยังไง เนาะคิดคิดนิดนึงเนาะเรามี A เรามี A ใช่ไหม เราได้ U มายังไงก็คือเราเอา operation ไปซัดกับ A ตุ้ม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 สามอันได้ U ใช่ป่ะ ผมอยากเอา A กลับมาผมควรจะทำยังไง ย้ายข้างย้ายข้างไปหารใช่ป่ะเฮ้ยถูกย้ายข้างไปหารคิดว่าย้ายข้างไปหารก็ได้ ใช่ไหมก็คือตามสมัยเราเรียนอ่ะคือเมทริกซ์มันก็เหมือนตัวเลขแต่ว่าจริงๆมันอาจจะไม่เหมือนว่าสมมติคุณมี A ใช่ไหมเท่ากับ U ใช่ป่ะ แล้วคุณก็มีอะไรนะ E หนึ่ง E สอง E สาม U ใช่ป่ะ คุณจะทำงี้ไงคุณก็ตัดย้ายข้างทำไงวะหา E สาม ใช่ป่ะหา E สอง หา E อ่ะประมาณนี้ใช่ไหมย้ายข้างก็ได้ครับแต่ว่าเมทริกซ์มันย้ายข้างได้ไหมอ่ะ มันอาจจะย้ายข้างตรงๆไม่ได้เนาะแต่ว่าการย้ายข้างที่เราเรียนตอนเด็กๆมันคืออะไรครับ อ่า สิ่งที่เราจะทำก็คือจากบรรทัดนี้บรรทัดนี้เนาะเราจะค่อยๆเอาอันนี้ออก คือเราจะหาเมทริกซ์อีกตัวหนึ่งนะครับมาคูณ คูณเข้าไปข้างนี้ คูณเสร็จปั๊บคือถ้ามันเท่ากันเราก็ต้องคูณทั้งคู่ใช่ป่ะ คูณเสร็จปั๊บทำให้ตัวนี้สลายไป โอเคไหมฮะ เออมันคืออะไร อ่ะลองมาลองมาดูนิดนึง สนใจแค่ e สอง สาม ก่อนก็ได้ e สอง สาม เนาะ e สอง สาม มันทำอะไร ทำอะไรก็ไม่รู้ เนาะ e สอง สาม ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในอีกทีนะฮะ e สอง สาม ทำอะไรไม่รู้เราอยากเอาอะไรสักตัวมาคูณกับมันเพื่อให้มันสูญสลายเหมือนไม่ได้ทำอะไร แล้ว ถ้าทำได้เราก็เหมือนเอา e สอง สาม ทิ้งใช่ไหม เพราะนั้นเราควรจะหาอะไรครับ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราจะเรียกของชิ้นนี้ว่า inverse ก็คือเราจะ เราอยากเอา e สอง สาม หาให้ให้ให้ตายเลยใช่ไหม เราก็เอา e สอง สาม inverse คือเมทริกซ์ที่ทำย้อนกลับจาก e สอง สามไปคูณ e สอง สามก็ตายไปตุ้มโอเคไหมฮะอยากเอา e หนึ่ง สามทิ้งทำไง เราก็หาเราก็เอา inverse ของ e หนึ่ง สามไปคูณ ดูลำดับดีๆนะฮะมันต้องมันต้องยิงยิงย้อนกลับไปนะฮะ e สอง สามก็ตายแล้วก็เอา e inverse ของ e หนึ่ง สองไปคูณ นี่ก็ตายข้างนี้ก็จะมาปรากฏตรงนี้ e เท่าไหร่นะ หนึ่ง สาม e หนึ่ง สอง อ่ะแล้วพอเอานี่คูณกันทั้งหมดเราก็ได้ L กลับมานี่แผนเราเป็นแบบนี้ตึ๊ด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 อ๋อโอเค ทีนี้ inverse ของ inverse ของ e หนึ่ง สอง มีจริงๆเมื่อกี้เราไล่คูณย้อนกลับเนอะเราเอา e e สอง สามก่อนแต่ว่าอันนี้ เราเรียนแบบ ตกแบบเดินทางไปข้างหน้า inverse ของ e หนึ่ง สองคืออะไร โอเคถ้าเรากลับไปเรียนสมัยมัธยมก็ต้องไปหาสูตรการหา inverse คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็มีสมการวิธีหนึ่งในการหา inverse ก็คือทำทำ Gaussian elimination เชียต้องกลับไปทำ Gaussian elimination ต่อ แต่วันนี้เราไม่ทำอย่างนั้นเมทริกซ์เมทริกซ์ E เรามันน่ารักมากมันเป็นเมทริกซ์ที่น่ารักที่สุดในสุริยะจักรวาลรองลงมาจาก identity matrix ครับ inverse คืออะไร คือทำย้อนกลับใช่ป่ะ inverse คือคือคุณ คุณอย่าไปอ่ะถอยถอยถอยออกมาชั้นหนึ่งเนาะ เราคูณเมทริกซ์การคูณเมทริกซ์คือโอเควนลูปสามชั้น อันนั้นคือมุมหนึ่งของการคูณเมทริกซ์ แต่การคูณเมทริกซ์อีกมุมหนึ่งถ้าเราไม่ดูรายละเอียดข้างในมันคือคุณทำอะไรสักอย่างกับเมทริกซ์ใช่ป่ะ inverse ก็คือทำย้อนกลับ โอเคไหมฮะ ทีนี้ไอ้ e หนึ่ง สองคุณทำอะไรกับมันทำอะไรกับเมทริกซ์ ทำอะไรกับแถวหนึ่งไหม ไม่ทำทำอะไรกับแถวสามไหมไม่ทำแถวสองเราทำอะไร เราเอาตัวเดิมมาแล้วลบด้วยสองแถวหนึ่งใช่ป่ะถ้าจะทำถอยกลับต้องทำอะไร ก็ต้องบวกกลับด้วยสองแถวหนึ่งใช่ป่ะ คือแถวหนึ่งมันอยู่กับที่อยู่แล้วอ่ะใช่ป่ะแถวหนึ่งมันไม่เปลี่ยน operation ของคุณคือเอาแถวหนึ่งคูณสองมาลบใช่ป่ะคุณอยากทำย้อนกลับคุณก็เอาแถวหนึ่งคูณสองมาบวก ใช่ป่ะเอาแถวหนึ่งคูณสองมาบวกเมทริกซ์หน้าตาเป็นไง เอาใช่ไหมอันนี้คือถ้าเราถ้าเราเขียนก็คือ อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ สอง ลบ สอง อาร์ หนึ่ง ใช่ป่ะทำย้อนกลับก็คือ อาร์ สอง เท่ากับ อาร์ สอง บวก สอง อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม ต้องหน้าตาเป็นไง แถวแรกไม่ทำอะไรแถวสามไม่ทำอะไร แถวนี้ตัวเองมา แล้วก็ เอาแถวหนึ่งกลับมาบวกคืนใช่ไหมเอาแถวหนึ่งมาบวกคืนเฮ้ย easy แล้วนี่แล้วอันนี้ ก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้สองแถวแรกไม่ทำอะไรแถวสามทำอะไรครับมันโดนลบแถวหนึ่งมาเราก็แถวหนึ่งก็ไปบวก ส่วนอันนี้ แถวหนึ่งไม่ทำอะไร นี่ก็คือศูนย์ เอาสักเอาเอาแถวสองกลับมาบวกคืนใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยเอาแถวนี้ไปลบเอาถ้าทำย้อนกลับก็เอาแถวนี้ไปบวก เห็นไหมฮะอ่าโอเค ใกล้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 ถึงฝั่งฝันแล้วครับอ่ากลับมาทำเอกสารต่อครับ inverse ของ อี หนึ่ง คืออะไรครับ แถวหนึ่งไม่ทำอะไร แถวสามไม่ทำอะไรเหมือนเดิมใช่ไหม เมื่อก่อน ลบห้ามาฉันก็เอาห้ากลับไปบวก ของเก่าลบมาของใหม่เอาก็คือจะหยาดย้อนก็ เอามันกลับไป อันนี้ inverse ของ อาร์ สาม ก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งแล้วก็โดนลบมาใช่ไหมฮะเราก็เอาไปบวกคืน อ่าได้ได้นี้หมดแล้ว พอทำหน้าแรกเสร็จแล้วครับหน้าสองก็เหลือแต่ลอกลอกคูณคูณครับ หน้าสองเราทำอะไรครับอ่ะขอผม save นิดนึงก่อนครับเดี๋ยวจะได้ทำทำพร้อมกัน อ่ะในส่วน L U decomposition นะครับพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็แทบจะแทบจะหมดแล้วนะครับไล่ไล่ไล่มานี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียน เมทริกซ์ A เนาะของเก่าคือ A เท่ากับ B ใช่ป่ะพอคุณเอาไอ้ inverse เข้าไปคูณนะครับ ตุ้มตุ้มตุ้มเข้าไปใช่ไหมมันจะได้ A กลับมาส่วน B ก็คือไอ้ของที่คูณก้อนนี้ก็มาคูณกับ B แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ มาคูณเมทริกซ์คือเราต้องคูณเมทริกซ์นิดนึงอันนี้ซึ่งถ้าคุณไล่ดีๆอ่ะแม่งจะคูณง่ายเหมือนคนบ้าเพราะว่าอะไรครับ คือ คือถ้าเราเข้าใจว่าการคูณเมทริกซ์มันคืออะไรแล้วเจอเมทริกซ์น่ารักเงี้ยคือคุณมีอันนี้ใช่ไหมคูณกับอันนี้คืออะไรครับก็คือเอาแถวหนึ่งมาบวกสามคูณสามมาบวกก็จะได้สามช่องนี้อันนี้ก็แถวสองบวกก็คือคูณสองนี้ก็ได้ได้ผลลัพธ์มาเป็นอันนี้ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ A เท่ากับ L เท่ากับเมทริกซ์อันหนึ่งที่เป็น lower triangular คูณกับเมทริกซ์อันหนึ่งที่เป็น upper triangular นะครับก็เป็น L U matrix L U decomposition ออกมาได้ นะครับ โอเคหลังจากเราอ่ะมาต่อครับเดี๋ยวจะได้ เราทำ L U decomposition ไปทำไม เนาะเราทำ L U decomposition เอาคำตอบตรงๆก่อน ไม่รู้เอาไม่ใช่ คือถ้าเรามี L U decomposition แล้วเนี่ยเราสามารถแก้สมการเมทริกซ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคทีนี้ถามว่าทำไมเนาะโอเคสมมติเรามีสมการเอ่อเป็นระบบสมการ ax เท่ากับ b นะฮะ ทีนี้ถ้าเรา โซตรงๆเราก็อาจจะใช้ Gaussian elimination แต่ว่าถ้าบังเอิญบังเอิญเราเรา factor เมทริกซ์มาเป็น L U แล้วเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถแก้สมการได้อย่างได้อย่างรวดเร็วนะก็คือเอ่อ เราก็อยากจะแก้ ax เท่ากับ b ใช่ไหมมันก็คือ L U x เท่ากับ b ใช่ปะเราจะแก้ไง จริงๆ เมทริกซ์ L U เนี่ยมันเป็นเมทริกซ์ที่หา inverse ได้ง่าย เพราะมันเป็นมันเป็น upper หรือ lower triangular matrix มันจะหา inverse ได้ง่าย คุณก็สามารถใช้ใช้ inverse นะฮะในการในการแก้ได้เนาะอันนี้ก็เป็นท่าหนึ่งที่ที่เขาเขาใช้กันนะครับ อีกท่าหนึ่งเนี่ยก็คือเออคือคือ inverse ของของ U กับ L มันมันคำนวณได้ง่ายเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีว่ามันมันทำอะไรกันแน่เนาะแต่ว่าอีกท่าหนึ่งที่ทำได้ก็คือเรามีมีเมทริกซ์อย่างนี้เนาะ L U x เท่ากับ b ใช่ป่ะ ก็คือแทนที่เราจะเราจะแก้ระบบสมการนี้ทีเดียวเนาะเราจะแก้เป็นขั้นๆนะครับ เราจะแก้เป็นขั้นๆก็คือเราพยายามแก้แก้ไอ้ตัวนี้ก่อนครับ คือเราถามว่าอะไรคูณกับ L ได้ B นะครับ อะไรคูณกับ L ได้ B เสร็จแล้วพอคุณรู้ว่าอะไรคูณกับ L ได้ B เราก็ถามต่อว่าอะไรคูณกับ U ได้ได้ตัวที่เราต้องการตัวนั้น นั่นก็คือเราเราแก้สมการอันนี้แทนครับ คือเราถามว่า C L คูณ L คูณกับ C อะไรได้ B เนาะอันนี้เราหา C หา C ก่อน พอได้ C ปั๊บเราก็ถามว่าต้องอะไรมาคูณกับ U ได้ C ก็หา x เพราะนั้นก็ทำสองขั้นนะครับ ทีนี้ L เป็น lower triangular matrix ก็ solve ง่าย U เป็น upper triangular matrix ก็ solve ง่าย เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถหา x ได้ได้ได้ง่าย โดยไม่ต้องหา inverse คือการหา inverse เนี่ยมันค่อนข้างมันเหนื่อยครับ มันต้องแบบคูณนู่นคูณนี่เยอะแยะ แต่ว่าถ้าคุณต้องการจะแก้สมการ คุณก็ใช้โครงสร้างของเมทริกซ์ในการแก้สมการก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะทีนี้ L U decomposition เนี่ยมีประโยชน์อะไรอีกนะฮะถ้าเทียบกับ Gaussian elimination นะฮะอันหนึ่งก็คือว่าเวลาคุณใช้ Gaussian elimination ในการแก้สมการเนี่ยมันจะมันก็แก้ได้ทีเดียว คือมีมี B มาแล้วก็เกาก็รอบหนึ่งแต่ถ้าเกิด L U เสร็จ ก็คือคุณเหมือน pre-process เตรียมไว้ก็สามารถคำนวณต่างๆได้อย่างรวดเร็วเนาะแต่สิ่งที่เราเราในในกรณีที่เราเอา L U decomposition มาสอนในห้องวันนี้หลักๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบประโยชน์โดยตรงว่า L U เอาไปใช้ทำอะไรได้เนาะเดี๋ยวมันจะเอาไปใช้พิสูจน์นู่นนี่บ้างเล็กน้อยนะครับเป็นโครงสร้างบางอย่าง แต่ว่าหนึ่งคือ L U decomposition เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการ decomposition อื่นๆของเมทริกซ์นะเป็นตัวอย่างแรกเป็น matrix decomposition ที่แบบ basic สุดแล้ว แล้วมันก็สอดคล้องกับ Gaussian elimination เพราะฉะนั้นก็เป็นพื้นฐานที่ที่ดีที่เราจะเริ่มจากตรงนี้เนาะอันที่สองอันที่สองนะฮะนะอันที่สองก็คือว่าการที่คุณมานั่งทำ L U decomposition เนี่ยมันทำให้คุณเข้าใจการคูณเมทริกซ์มากขึ้น มันเป็นการฝึกให้คุณมีความอะไรนะคุ้นเคยกับการ concept ของ matrix multiplication ในมุมต่างๆเนาะซึ่งตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพอเราเรียนไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมันจะค่อนข้างมีประโยชน์มากขึ้น เดี๋ยวพอเราไปพูดถึงแบบ linear combination ของอันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้น มันจะเป็นการที่คุณเคยทำ L U decomposition มาบ้างแล้วเนี่ยมันจะพอเห็นภาพอ๋อเป็นแบบนู้นแบบนี้นะฮะมันก็จะช่วยคุณในการทำความเข้าใจเรื่องอื่นๆที่มันซับซ้อนกว่านี้ได้ต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะนี่คือสาเหตุที่ที่เราเราเรียน ทีนี้เวอร์ชันของ L U decomposition ที่เราทำเนี่ยเป็นเวอร์ชันแบบ basic จัดครับนะฮะบางทีเอ่อถ้าเมทริกเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่มันน่ารักอ่ะมันอาจจะหา L U decomposition ไม่ได้ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณมีมีเมทริกหน้าตาแบบนี้เนาะสมมติเริ่มต้นเป็นเมทริกอะไรไม่รู้ละเอ่อ A B C D E F G H I สมมติว่าคุณทำนี้ แล้วคุณก็ทำทำ row operation ไป ใช่ป่ะ ตอนคุณทำ row operation ในทาง Gaussian เนี่ย คุณอาจจะทำปุ๊บไอ้ก้อนนี้กลายเป็นศูนย์ไอ้ก้อนนี้กลายเป็นศูนย์ใช่ป่ะ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญทำเสร็จ คุณ E กลายเป็นศูนย์ไปด้วยเลย มันอาจจะมีเมทริกแบบนี้ตอนคุณทำ Gaussian elimination คือลบไปปุ๊บเอ้าอันนี้กลายเป็นศูนย์ไปด้วย ทีนี้พอทำอย่างนี้ปั๊บ step ต่อไปที่คุณจะไปไปไปเคลียร์ตัวเนี้ย มันจะทำไม่ได้แล้ว คุณจะแบบตายแล้ว Gaussian ต่อ Gaussian elimination คุณทำต่อไม่ได้แล้วนะซึ่งเวลาคุณทำ Gaussian elimination จริงๆอ่ะถ้าเกิดเคสเนี้ยคุณจะต้องสลับแถวเนาะคุณจะต้องสลับแถว เพราะฉะนั้นเวลาทำ L U decomposition ในเคสพวกเนี้ยอ่ะเพราะฉะนั้นในกรณี L U decomposition เนี่ยเอ่อใน Gaussian elimination เนี่ยเราต้องมีสลับแถวเนาะใน L U decomposition เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการสลับแถวเหมือนกันที่มีstep ที่ pivot เนาะเพราะฉะนั้นตัว L U decomposition เนี่ยมันจะมันฟอร์มทั่วไปมันจะไม่ใช่ A เท่ากับ L L L U แล้วมันจะมี P L U ก็คือก็คือมีมี permutation row permutation อีกทีหนึ่งนะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น permutation matrix ที่เราเคยดูครับที่มันเป็นแบบหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ก็คือคือคล้ายๆ identity แต่ว่ามาสลับสลับแถวนะก็จะเป็น permutation matrix ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า L D U decomposition นะฮะก็คือคล้ายๆ L U แหละ แต่ว่าคุณจะบังคับให้ คุณจะบังคับให้ไอ้ component ที่เป็น L กับ U เนี่ยนะฮะ คุณจะบังคับให้ตรงกลางเนี่ยมันเป็นหนึ่งหมดด้วยนะทีนี้คุณจะทำให้ตรงกลางเป็นหนึ่งหมดได้ไง ก็จะต้องมีเมทริก D อีกอันหนึ่งไปได้เป็น diagonal matrix นะฮะซึ่งมามาจัดการให้ตรงนี้มันกลายเป็นหนึ่งได้นะครับก็จะเป็นตัว scaling matrix อันหนึ่งก็จะเป็น L D U decomposition ซึ่งเราก็ไม่สนใจเหมือนกัน แต่ว่าในทางปฏิบัติก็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 มีใช้กันนะครับ ประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะพอพอเห็นภาพเราก็เห็นเห็นตัวตัว L U decomposition นิดหนึ่งนะ ถ้าคุณเรียนต่อไปมันจะมี decomposition แบบอื่น Q R decomposition อะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ได้ cover มากในคลาสนี้นะฮะแต่ว่า L U decomposition ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานอันหนึ่งนะครับ โอเค